บ่ผล
มาสู่ปะเก้าผี
ทั้งเมียบ่ลงทะเบียนทั้งผัวจะลงทะเบียนในแพงก็ถามเจ้าแน่ เขามาแก้แท้ ปะโท
พาโล
แต่งงานบ่หยังบ่ลงทะเบียนเขาบอกเก่ง
สมุน
เขาว่าปลาไม่ตะเกียงมีจักหลวงเขาถามนะกูถามไม่ขึ้นเนี่ยเขาก็กล้าพร้อม
อัตโนนาโถ
ไว้เกียรติมันซื้อแก้ไขแล้วมัน
พึ่งของตน
เล่นแล้วมันแพ้ทำโม่ได้ปฏิโทโลดเลยนะ
แสบอะไร
เป็นไงเผ็ดปะ นัวแซ่บ ตำบักหุ่ง ปลาทู
แล้วมันยังอีกคน ใส่กับลาย
เป็นไงเผ็ดปะ นัวแซ่บ ตำบักหุ่ง คำโตโตคำโตโต คำโตโตเลย เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ก้อยดิบ นี่ โอ้ นี่สุดยอดเลย แกงอ่อมก้อยขมต้มแซ่บ อันนี้เดี๋ยวปลา หนึ่งปลา เป็นยังไง แซ่บขมบ่ ขมคักแม่นบ่ สุดยอดเลย ผมบอมลอมเอาอีกคำหนึ่ง คำหนึ่งอีกคำหนึ่ง โอ้ จวดจ้าดเป็นยังไง อมลอม ปาดโท
ว่ายันบ่มีงาน
ปลาอะไรครับเสียปลานิลนึ่งใช่ไหม
ปลานิลนึ่ง
นึ่งนะครับเดี๋ยวซูมให้ พี่น้องที่เคารพรักดูนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นน้ำพริกนะครับน้ำพริกหนุ่มเนาะ น้ำพริกอันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานนะครับ อันนี้ก็ผักเครื่องเคียงนะครับผมนี่ฮะ ก็จะมีปลามี หลายอย่างเนาะอ่ะให้เสียกินให้ ท่านผู้ชมดูหน่อยครับนี่ครับผม อร่อยอร่อยเหมือนเดิมนะครับผม อร่อยอร่อยเหมือนเดิมนะครับแม่ สวยงามทีเดียวครับผมแม่ เป็นไงฮะเสียเอกรสชาติ
มัน
มันครับ
อร่อย
อร่อยมาก โอ้โหอันนี้อะไรเอ่ย เป็นเนื้อวัวดิบใช่ไหม โอ้
เพิ่นว่าเก่งมากับว่ากำลังวัดอยู่นี้กับว่าแพ้เนี่ยที่โกงวันนี้ว่ายอดเหรียญวันนี้มาคางหันดูได้คุณเลยมาแค่รถหานิ้ว
เสียเส้นหลาย อีโต้กันนะหัวข้าจะรู้อยู่ ไม่เสียเส้นไม่ได้
สวยสวยเนี่ย
ยานแท้
ฉันจะเล่านิทานต่อไปฉันไม่ได้หรอกไป
ผมมีความสามารถ
โอ้หลังที่ซับ ไม่ได้กินตัว
นี่ตึงแท้เนี่ยตึงแท้ยิ่งกว่าตัวตึงระยอง
ยิบนิ้วกันเลยได้เป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้หกเมือง คนหกเมืองต้องกราบป่าเนยนะฝันมาก็หลายเติบแล้ว
หูตัว
เดี๋ยวเอาลง TikTok
ลูกหลาน
นักได้นะนักกว่าระยองอีกตัวตึงระยอง
ตัวเต็งบ้านเราครับ ตัวเต็งบ้านเรา
เอามาแทงก่อน เร็ว
โอ้
นี่ครับความสุขของเขานะครับ เขาคือสิงห์ขยับครับ เผลอไม่ได้ครับ ถ้าขยับเมื่อไหร่เป็นต้องกินครับ วันนี้สิงห์ขยับมากินไอศครีม ไอศครีม ไอศครีมสเวนเซ่นตอนนี้กินโคนไปก่อนแล้วกัน
นี่เหรอ
นี่ดูเมนูอยู่ครับ เลือกเมนูอยู่อดใจไม่ไหวครับ ต้องกินไอศติมไปก่อนนะครับ สิงห์ขยับของเรา